สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตร Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดถนนใหญ่เลยนะครับใกล้ซอยงามวงวาน30นะครับ มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับเข้าที่จอดรถด้านหลังได้เลย เอาครับวันนี้เราพบกับเจ้า Triumph Thruxton 900นะครับตัวนี้ปี15นะครับ สภาพเดิมๆกริบๆนะครับ ของเดิมครบหมดนะครับกระจกไฟแฮนด์โม่งหน้านะครับตัวนี้ Thruxton จะเป็นทรงนี้มาเลยนะครับเดิมๆ ใสๆนะครับรถจอด เครื่องเดินนิ่มๆนะครับผมสตาร์ทอยู่ได้ยินไหมเอ่ย อันนี้ท่อผ่ามานะครับ เดินนุ่มๆเดี๋ยวรอ รถเดิมๆเลยนะครับครอบท้าย ยางพอใช้นะครับแค่พอใช้ โอ้เห็นผมเลย รถเงามากนะครับ โอ้ไล่ๆดูทีละจุดนะครับ เครื่องยังใสอยู่เลยนะครับ ไม่มีหละเท่าไหร่ มีนิดเล็กๆน้อยๆครับมองเห็นว่าไม่ทราบ เบรกจานเบรกนี่แม่งแทบไม่มีร่องเลยครับ ใสๆนะครับ Thruxton 900นะครับ คันนี้ไมล์ 8,480 นะครับ ฟังเสียงท่อผ่ากัน โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตร Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ